สำบายดีพี่น้อง พามาเบิ่งหมอกยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศยามเช้า ประมาณ 6 โมงครึ่ง ประมาณตอนนี้ก็เวลาประมาณ 6 โมงครึ่งเนาะพี่น้อง นี่สิพาพี่น้องมาเบิ่งท่งไฮ่ท่งนายามมื้อเช้าพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังเช้าตรู่อยู่เนาะ ยังมืดหูมืดตา แต่ตามปกติแล้วส่ำนี้ 6 โมงครึ่ง 7 โมงนี่มันสิแจ้งเด้อพี่น้อง แต่มื้อนี้นี่มันหนักหนาเอาการคือกันเด้อพี่น้อง นี่ เป็นจั่งใดน้อ แถวภาคอีสานทางฝั่งลาวเฮาเป็นจั่งใดน้อ มืดคือกันอยู่บ่น้อ อันนี้คือภาคกลางตอนใต้เด้อพี่น้องเด้อ ของประเทศไทยพี่น้อง ภาคกลางตอนใต้ประเทศไทย ราชบุรีพี่น้อง จังหวัดราชบุรีก็มีบรรยากาศคืออยู่บ้านเฮาอยู่พี่น้อง นี่ ตอนนี้ยังเหลียวหาหยังบ่เห็นพี่น้อง ท่งไฮ่ท่งนา โอ้ย ตื่นมามื้อเช้าลุกขึ้นมาเห็นบรรยากาศดีๆ จั่งซี้ จับโทรศัพท์มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง แล้วก็สื่อสารถึงกันว่าทางภาคอีสานก็เป็นคือกันบ่ มืดจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ พระจันทร์ก็ยังบ่ทันนั่นอยู่ ลิบลีลิบลีอยู่เทิง อ้าว งดงามแฮงพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าเย็นๆ มีหนองสระบ่อปลาข้างหลังบ้าน โอ้ย งามพี่น้อง มักบรรยากาศจั่งซี้พี่น้อง มักบรรยากาศแบบร่มๆ จั่งซี้พี่น้อง องศาจักสิอยู่ในเท่าใดล่ะ องศา ต้นไม้ ต้นดอกไม้มันได้รับน้ำค้าง มันก็เลยสดชื่น สีสันก็สดใส สีสันของดอกไม้ยามเช้าพี่น้องเอ้ย งามแท้งามว่า อีหยังสิสู้ยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ เบิกบาน คนก็ตื่นเช้ามาก็หน้าตาเบิกบานสดชื่น ได้รับบรรยากาศเย็นๆ จั่งซี้ โอ้ย นี่ก็คือบรรยากาศของป่ากล้วยรอบข้าง รอบข้างสวน สิมีเสียงนกกระเว้าฮ้องจั่งซี้ กล้วยก็ตกดอกออกปีพี่น้อง งดงามหลายพี่น้อง ตกมาปีนี้ก็ถือว่าบรรยากาศสมบูรณ์ดีพี่น้อง ผลไม้ก็ออกปีกออกผลดีหลาย หมากม่วงก็ดี เบิ่ง หมากม่วงตกบ่สมต้นเด้อพี่น้อง ลูกใหญ่เพิ่น หมากม่วงก็ออกหลายหลาย หมากฮุ่งก็พอได้อยู่ได้กินเด้อพี่น้อง หมากฮุ่ง หมากฮุ่งก็พอได้อยู่ได้กิน พอได้ตำ ก็บ่แม่นสวนเจ้าของดอก สวนคนอื่นเพิ่น แต่ว่าเพิ่นให้เด็ดไปตำได้พี่น้อง นี่ ต้นนี้ก็เด็ดเกือบหมดแล้ว ทางเจ้าของเพิ่นเด็ดแหน่ แล้วก็บ่าวต๊ะเด็ดไปตำแหน่ หมากกล้วยก็มีหลายสายพันธุ์พี่น้อง นับตั้งแต่กล้วยต้นสูงจนมาฮอดกล้วยต้นต่ำ กล้วยต้นต่ำก็คือกล้วยแคระหรือกล้วยเตี้ยเนาะ ออกลูกออกผล สิพาให้เบิ่งเบิดต้นเลย นี่นะต้นของเพิ่นพี่น้องเอ้ย ต้นของเพิ่นก็บ่ได้สูงเด้อ ต้นเตี้ยๆ น้อยๆ แต่ออกผลแบบ ออกผลก็ออกผลแนวตั้งพี่น้อง บ่ได้ออกผลแนวหย่อนคือกล้วยต้นน้ำว้าหรือกล้วยตัวอื่น ตอนนี้แทงหัวปลีออกมาบนยอดพอดี ออกมาตรงไปเลย บ่ฮู้ว่ากล้วยนี่ชื่อมันกล้วยอีหยัง บ่าวต๊ะก็บ่ฮู้คือกันเนาะ กะอาจจะมีหลายๆ คนที่ฮู้ว่ากล้วยนี่เป็นกล้วยหยัง ถ้าว่าเล็บมือนางกะมันคือเตี้ย มันคือออกจั่งซี้เนาะ มันบ่ออกปลีให้โก่งหย่อนคือตัวอื่นเนาะ เนี่ยต้นของเพิ่นก็ประมาณนี้พี่น้อง ประมาณสะดือ ถ้าคนสูงนี่ก็เพียงแอวนี่ล่ะ แต่ช่วงเช้าก่อนสิแจ้งนี่มันสิเย็นแฮงพี่น้อง ช่วงตี 3 หาตี 4 ตี 5 เย็นเย็น เริ่มออกแล้ว เริ่มสว่างออกไป เริ่มเห็นต้นไม้ต้นหยังแล้วพี่น้อง เห็นบ่ แต่กันในระยะส่องไกลๆ มันก็ยังบ่ค่อยเห็น ซูมให้เบิ่ง พู้น งดงามหลาย ส่ำอยู่ภูเขาสูงๆ พู้นล่ะพี่น้อง ส่ำกันล่ะกับขึ้นสูง ส่องลงมาที่ต่ำนะพี่น้องเนาะ ในขนาดที่เรียบเลยพี่น้อง ท้องไร่ท้องนาก็ยังส่ำนี้พี่น้อง บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง ยามมื้อเช้านกมันบินกินน้ำหมอกน้ำค้าง นางแฮง สำหรับคลิปนี้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้อง คลิปต่อไปจะเป็นคลิปหยังนั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและรูปกระดิ่งนำพี่น้อง บางทีช่องบ่าวต๊ะสิมีอิหยังดีๆ มาให้พี่น้องได้เบิ่งต่อไปพี่น้อง